รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนรายการโดย งานอาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสอง
โอ อาร์ พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ โอ อาร์ โอกาส
หกสิบสอง ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาที่แถลงข่าวงานใหญ่งานหนึ่งค่ะ อาเซียน Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia มหกรรมอุตสาหกรรมด้านพลังงานสิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าที่ครบวงจรในภูมิภาคเอเชียท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องของพลังงาน พลังงานทดแทนสิ่งแวดล้อม และยานยนต์ไฟฟ้าพลาดไม่ได้กับงานนี้ค่ะ คุณมนูเร็วไพโรจน์ประธาน Informa Market ประเทศไทยบอกว่า Informa Market พร้อมด้วยภาครัฐและเอกชน เดินหน้าจัดงาน อาเซียน Sustainable Energy Week และ Electric Vehicle Asia สองพันยี่สิบสอง โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Enchanting Energy Transition to Carbon Neutrality for a Sustainable Future เพื่อร่วมกันขานรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมก้าวสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ตลอดจนขานรับอุปสงค์การเลือกใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ควบคู่ไปกับการปักหมุดให้ไทยเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาค ดอกเตอร์ประเสริฐสินสุขประเสริฐ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานบอกว่า ไทยเดินหน้าตามแผนพลังงานชาติเพื่อเป้าหมายมุ่งสู่ carbon neutrality ในปี สองพันห้าสิบ และในงานนี้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบองค์ความรู้และนำเสนอนโยบายที่สำคัญต่างๆเพื่อกำหนดทิศทางพลังงานของไทยในอนาคต
ทางกรมก็มีการส่งเสริมการประหยัดพลังงานนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานเน้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับการบริหารจัดการพลังงานที่ดีนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยซึ่งสามารถช่วยในการประหยัดพลังงานได้นะครับทั้งในเรื่องของการควบคุมการผลิตนะฮะหรือว่าการใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงประเทศไทยเนี่ยมีกรณีที่ประสบความสำเร็จมากมายมีการประกวดแล้วก็ชนะระดับอาเซียนเราก็จะเอาเคสตัวอย่างที่ได้รางวัล Thailand Energy Awards แล้วก็ ASEAN Energy Awards เนี่ยมาโชว์ครับว่า สามารถทำได้จริงนะครับ
ค่ะ คุณทรงพลคะ โอ อาร์ ไฮไลท์ในงานเป็นยังไงบ้างคะ
นอกจากที่ โอ อาร์ จะมาเป็น co-host จัดแสดงนวัตกรรม อี วี ของ โอ อาร์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์แห่งอนาคตเป็นรถ อี วี นะครับ รวมถึงแพลตฟอร์ม อี วี Station Plus อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน
ในอนาคตท่านผู้ชมคะถ้าเราขับรถไปต่างจังหวัดเราเจอ พี ที ที Station ในนั้นก็จะมี อี วี Charging Station ด้วย
ใช่ครับ จะอยู่บนแพลตฟอร์มเดิม แล้วก็รวมถึงพื้นที่ใหม่ๆ ที่อยู่นอก station บนเส้นทางหลักๆนะครับ โดยภายในปีนี้เนี่ยเราจะเปิดครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ บนพื้นที่หลักๆ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยขับรถไปประมาณสัก ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เราจะเจอจุด charging ของเราสัก หนึ่ง จุดครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคในอนาคตครับ
อืม
เราก็จัดสัมมนาวิชาการนะครับที่เราใช้ชื่อว่า ไอ อี วี Tech ครับหรือว่า International Electric Vehicle Technology Conference and Exhibition ปีนี้ไฮไลท์ของเราก็ยังคงเป็นในเรื่องของ Speaker นะครับ Future Mobility Bio Green Circular Economy นั่นเอง ทาง Bloomberg นะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะมาให้ภาพนะครับในเรื่องของ อี วี Outlook จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ อี วี นะครับ Development ใน Urban City ซึ่งก็มี Agora นะครับซึ่งเป็น consult ให้กับรัฐบาลเยอรมันนะครับมาให้ความรู้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Charging Infrastructure ในยุโรปนะครับก็มีทางชารินนะครับคุณจาร์กโบเรสแมนภายในเอเชียนะครับก็ได้รับความร่วมมือครับจากสมาคมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานไทย session ของไต้หวันด้วยนะครับที่ทางอามิตานะครับจะเล่าให้ฟังเรื่องของ Lithium Ion Battery Development นะครับพร้อมๆกับในเรื่องของ Autonomous Vehicle ด้วย
ท่านผู้ชมคะการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพการใช้พลังงานทดแทนนะคะต้องบอกว่าเป็นทางรอดของอุตสาหกรรมไทยธุรกิจไทยด้วยนะคะรวมถึง เอส เอ็ม อี ค่ะวันนี้สภาอุตสาหกรรมมีไฮไลท์อะไรบ้างที่มาในงานนี้คะ
ก็สมาชิกทั้งหลายที่ประกอบธุรกิจในด้านพลังงานหมุนเวียนนะครับจะมาแสดงสินค้าแล้วก็เทคโนโลยีในงาน เราก็จะมีการสัมมนาในเรื่องการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานหมุนเวียน ลดการใช้พลังงาน เพื่อก้าวไปสู่ carbon footprint ที่ต่ำที่สุด
ในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยตื่นตัวกันมากแค่ไหนคะกับเรื่องของพลังงานทดแทน
ก็เริ่มมากแล้วครับ ตั้งแต่มีเรื่อง ซี แบม มาตรการต่างๆ ที่บริษัทข้ามชาติเริ่มบีบบังคับให้ เอส เอ็ม อี เราที่อยู่ใน supply chain ของเขาเนี่ยจะต้องปรับตัวไปใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก้าวไปสู่ อาร์ อี ร้อยในปี สองพันสามสิบ
ฟังแบบนี้แล้วจะเห็นว่าพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเป็นทางรอดของภาคธุรกิจด้วย
ก็ ก็เป็นทั้งทางรอดแล้วก็เป็นโอกาสธุรกิจใหม่
มาดูไฮไลท์ในภาคของวิชาการกันบ้างค่ะ
ลาดกระบังของเรานะครับมีงานสัมมนาทางวิชาการ โดยหัวข้อหลักเขาเรียกว่า Thailand Connect X นะครับถามว่า X คืออะไร X คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นศูนย์รวมของเทคโนโลยีทั้งหมดวันที่ สิบสี่ นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงดีอีนะครับท่านชัยวุฒิมาเป็นประธานการกล่าวเปิด ท่านจะพูดถึงในเรื่องของ Digital Thailand นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง ในงานเองก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของ Edge Data Center and ไอ โอ ที Rising of Asia Smart City หัวใจสำคัญของ Smart City คือการบริหารจัดการข้อมูลนั่นเอง
ในปีนี้เรามุ่งไปที่ เรื่องของ Carbon Neutrality ที่เราจะมี สี่ แนวหลักนะคะ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นไฮโดรเจน Carbon Capture เอ่อ Utilization and Storage บี ซี จี Smart Cities การใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ จะเป็นในรูปของการกระจายหรือว่าจะเป็นในรูปของ Centralized
คุณสัญชัยคะไฮไลท์มีมากมายทีเดียวนะคะ ปีนี้เนี่ยต่างชาติให้ความสนใจแค่ไหนคะ
ปีนี้นะครับต่างชาติให้ความสนใจในการเข้าร่วมงานปีนี้มากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการจัดหลังวิกฤตโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะมาร่วมงานกับเรางานนี้นะครับ pavilion ใหญ่ ๆ อย่างเยอรมันนะครับอย่างไต้หวัน อย่างเกาหลี อย่างทางด้านญี่ปุ่นนะครับ สิงคโปร์นะครับ รวมทั้งบริษัทชั้นนำทางด้านพลังงานจากจีนนะครับ ทุกคนเห็นความสำคัญของงานนี้
คือคนเทคโนโลยีจากทั่วโลกมาที่งานนี้
ไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยครับ งานนี้มีความพร้อมมากในภาพของความเป็น international ศูนย์รวมของเวทีระดับนานาชาติ
Informa Market เนี่ยต้องบอกว่าจัดงานด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมมายาวนานต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยปีนี้เป้าหมายชัดๆของเราคืออะไร
เราอยากให้งานนี้เป็นเวทีระดับนานาชาติ เรียกว่า speaker อยู่มุมโลกตรงไหนเราเชิญมาที่งานนี้ งาน อาเซียน Sustainable Energy Week นะฮะแล้วก็งาน Electric Vehicle Asia นะครับ จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายนนี้นะครับ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม ท่านผู้ชมคะ วันนี้ สี่ กันยายนแล้วค่ะ เดือนกันยายนเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆก็สูงขึ้นนะคะ ค่าไฟสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ราคาก๊าซหุงต้มก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ดูที่ค่าไฟกันก่อนเลยค่ะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ค่าไฟขึ้นเป็นหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะคะ เพราะว่าเชื้อเพลิงที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้านั้นมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้คนไทยก็รออยู่ว่าส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ ที่รัฐบาลบอกว่าจะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ส่วนลดค่าไฟฟ้าตรงนี้ สี่ เดือน จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อให้คณะรัฐมนตรีนั้นเห็นชอบเมื่อไหร่นะคะ ก็คาดว่าวันอังคารหน้าก็น่าจะรู้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ก๊าซหุงต้มนะคะ เมื่อ หนึ่ง กันยาที่ผ่านมานี้ก็ปรับขึ้นราคาไปแล้วนะคะ อีกกิโลกรัมละ หนึ่ง บาทค่ะ ก็ส่งผลให้ถังในครัวเรือนขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะคะ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็คือ ส สี่ร้อยแปด บาทต่อถังนะคะ ดูราคาน้ำมันดีเซลกันบ้างท่านผู้ชมคะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์นั้นก็มีเงินจากกองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยชดเชยไว้ตรึงราคาไม่ให้ทะลุ สามสิบห้า บาทนอกจากนั้นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยอยู่ก็คือภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลค่ะ ห้า บาทต่อลิตรนะคะที่ปรับลดลงมาก็จะหมดอายุของความช่วยเหลือนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะกระทรวงการคลังนะคะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลออกไปถึงสิ้นปีนี้หรือไม่ หากรัฐบาลต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ห้า บาทต่อลิตรเช่นเดิมนะคะก็จะทำให้รัฐนั้นสูญเสียรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อเดือนค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ต่ออายุแปลว่าอะไรคะก็แปลว่าราคาน้ำมันดีเซลหลัง ยี่สิบ กันยายนนั้นก็จะพุ่งสูงขึ้นทันทีค่ะ พาท่านผู้ชมไปดูการส่งเสริมคุณภาพชีวิตในชุมชนนะคะที่ตำบลบางจะเกรงจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนจัดกิจกรรมโครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ คุณรังสรรค์พวงปรางผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บอกว่า พี ที มีคลังน้ำมัน พี ที แม่กลองตำบลบางจะเกรงซึ่งคลังน้ำมัน พี ที อยู่ร่วมกับชุมชนมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พี ที จึงมีความตั้งใจจะสร้างสรรค์กิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน บริษัทได้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นและให้ความรู้เรื่องดวงตากับผู้สูงอายุค่ะ
เรามาทำโครงการ พี ที ทำจริงไม่ทิ้งกันตามวิสัยทัศน์ของบริษัท พี ที อยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ห้า ที่ทาง พี ที ได้เข้ามาทำกิจกรรมทางด้านของการให้ทุนการศึกษา ดูแลสภาพสิ่งแวดล้อมการปลูกต้นไม้ หรือการดูแลความเป็นอยู่ ซึ่งทาง พี ที เนี่ยเน้นหนักไปทางด้านของผู้สูงอายุโดยการตัดแว่น การตัดแว่นของเราก็จะเป็นตัดเป็นรายบุคคลนะครับเพื่อให้เหมาะกับแต่ละคนไปเลย เราตัดปีนี้ไม่ต่ำกว่า หกถึงแปดพัน คนที่เราจะช่วยเหลือผู้สูงอายุให้มีสุขภาพทางสายตาที่ดีขึ้น
รู้สึกยินดีนะคะที่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของสังคมนะคะ ประชาชนในพื้นที่ก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณทาง พี ที ด้วยนะคะ ที่นำโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆ เข้ามาช่วยเหลือสังคมยินดีกับประชาชนในของเทศบาลตำบลบางจะเกงด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังให้การสนับสนุนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนในสถานศึกษา หก แห่งที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางจะเกร็ง มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา กล่องปฐมพยาบาล พร้อมพันธุ์ผักสวนครัวให้น้องๆใช้ประกอบอาหารกลางวันค่ะ ไปดูการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งเพื่อเพิ่มรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตกันค่ะ ท่านผู้ชมคะผึ้งและแมลงช่วยผสมเกสรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก่อให้เกิดความสมบูรณ์แห่งห่วงโซ่อาหารไม่เพียงนำไปสู่การสร้างอาหารปลอดภัยแต่ยังก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะผึ้งซึ่งเป็นแมลงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งวันนี้จะพาไปดูความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนที่กรมส่งเสริมการเกษตรเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน ประเทศไทยได้ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์แมลงช่วยผสมเกสรตามธรรมชาติและส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งเพื่อช่วยผสมเกสรในพืชผลทางการเกษตรซึ่งที่ผ่านมาพบว่าการอนุรักษ์ผึ้งช่วยในการผสมเกสรพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยหลายชนิดสามารถเพิ่มผลผลิตของไม้ผลพืชไร่และพืชผักต่างๆได้อีกด้วยแมลงที่ช่วยผสมเกสรในภาคการเกษตรของประเทศไทยได้แก่ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงผึ้งมิ้มผึ้งหลวงและชันโรง ลำไยเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกลำไย หนึ่งจุดห้าแปด ล้านไร่พื้นที่ปลูกลำไยมากที่สุดคือพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือ ลำไยเป็นพืชผสมข้ามเนื่องจากมีดอกเพศผู้และเพศเมียแยกกันคนละดอกดังนั้นจึงต้องมีแมลงมาช่วยผสมเกสรจึงจะสามารถติดผลผลิตได้ดี กรมส่งเสริมการเกษตรมีแนวทางที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลำไยทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพโดยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรซึ่งจะช่วยทำให้เปอร์เซ็นต์ของการติดผลของลำไยมีมากขึ้นทั้งลำไยต้นแก่และต้นอ่อนและจากการศึกษาวิจัยพบว่าผึ้งพันธุ์สามารถเพิ่มปริมาณผลผลิตได้ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดแปด จุดเด่นของการใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรจะช่วยให้เกษตรกรมีความระมัดระวังในการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายส่งผลให้เกิดการลดใช้สารเคมีและหันมาใช้สารชีวภาพต่างๆเข้ามาช่วยในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงผึ้งในระบบเกษตรแปลงใหญ่จำนวน เก้าสิบห้า แปลง แบ่งเป็นแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์จำนวน เก้า แปลง แปลงใหญ่ผึ้งโพรงจำนวน เจ็ดสิบห้า แปลง และแปลงใหญ่ผึ้งชันโรงจำนวน สิบเอ็ด แปลง สำหรับในจังหวัดลำพูนมีแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์หนึ่งแห่ง คือแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน มีสมาชิก สามสิบห้า ราย จี เอ พี หก ราย ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรในการเลี้ยงผึ้งและใช้ผึ้งในการผสมเกสรลำไย จากสมาชิกเพียงไม่กี่ราย เติบโตอย่างเข้มแข็ง ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรอย่างเต็มกำลัง
พวกเราทำแปลงใหญ่ส่งน้ำผึ้งให้บริษัท แต่ราคาน้ำผึ้งตกต่ำทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็เลยเข้ามาช่วยเหลือให้พวกเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากราคาท้องตลาด แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท พวกเราสามารถขายได้ สองร้อย บาทได้
ความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้ง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สามารถสร้างงาน สร้างเงิน สร้างรายได้ จากการเลี้ยงผึ้งเป็นอย่างดี ได้ผลผลิตน้ำผึ้งดอกลำไย ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทย นอกจากนั้นผึ้งยังช่วยในการผสมเกสรดอกลำไย ทำให้สวนลำไยมีผลผลิตที่สูงขึ้น นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรชาวสวนลำไยค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปรู้จักกับโครงการนายอำเภอนำร่อง เขามีการประกวดนายอำเภอกันด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ท่านผู้ชมคะการขับเคลื่อนแก้ปัญหาความยากจนนะคะจะสำเร็จได้เนี่ยต้องบอกว่าต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็เข้าใจตั้งใจช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงนะคะกระทรวงมหาดไทยมีกลยุทธ์การขับเคลื่อนอย่างไรนะคะให้เข้าถึงความเดือดร้อนของประชาชนและช่วยแก้ปัญหาประชาชนได้จริงอย่างไรนะคะมาคุยกับปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านปลัดคะขับเคลื่อนลงไปแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งนายอำเภอจะเป็นพลังที่สำคัญเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ เพราะว่าเราก็ มั่นใจนะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านเป็นผู้นำตามกฎหมายอยู่ที่จังหวัดตามกฎหมายเนี่ยไม่เท่ากับเรื่องของหัวใจ
ใช่
เรื่องของอุดมการณ์เราคาดหวังแล้วก็พยายามในการที่จะเฟ้นหานะครับคนที่มีอุดมการณ์ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีโครงการสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงอำเภอนำร่องเป็นยังไง
นายอำเภอเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีที่อำเภอเนี่ย
ค่ะ
ขับเคลื่อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยระบบราชการอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอที่สำคัญมันไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าข้าราชการเนี่ยในอำเภอเดี๋ยวก็เลื่อนตำแหน่งเดี๋ยวก็ย้ายสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญคุณต้องมีภาคีเครือข่ายซึ่งเราก็มุ่งหวังว่าพี่น้องประชาชนเจ็ดภาคีเครือข่ายที่อยู่ประจำในพื้นที่นะอันประกอบไปด้วยหนึ่งผู้นำศาสนามาร่วมเป็นทีมสองนักวิชาการครูบาอาจารย์ปราชญ์ชาวบ้านมีนักธุรกิจเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นมารวมกันและตั้งเป็นทีม
ย้าย ค่ะ
ให้ท่านนายอำเภอเนี่ยเป็นผู้นำการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ทำโครงการนี้ขึ้นมาน่ะในอำเภอสมัครเยอะไหม
เขาสมัครเยอะนะเราให้จังหวัดละหนึ่งอำเภอปรากฏว่ามีสมัครมาตั้ง สองสามร้อย อำเภอพอท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ต้องคัดเหลือเจ็ดสิบหกอำเภอก่อนเพราะว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณการสร้างทีมการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้มันต้องมีการฝึกอบรม
เราคัดในอำเภอมาจากทั่วประเทศแล้วเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกในอำเภอเนี่ย เทรนอะไรบ้าง
เราก็ให้เขาเข้าหลักสูตรเตาหลอมเหล็กก็คือให้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของความเป็นทีมเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่ที่สำคัญที่สุดให้รู้จักในการที่จะระดมสรรพกำลังของผู้คนที่อยู่ในทีมเนี่ยค้นหาปัญหาค้นหาความต้องการและรู้จักในการที่จะบูรณาการแผนงานโครงการของทุกกระทรวงทุกกรมให้มาเป็นอยู่ในแผนเดียวของอำเภอที่เราเรียกว่า one plan one mapping
พอเข้ามาฝึกอบรมแล้วก็ต้องมีการสร้างทีม
เราเนี่ยกำหนดให้ในอำเภอเนี่ยครั้งแรกคุณไปหาทีมมาให้ได้สิบคน
อ๋อ
แล้วเวลามาฝึกอบรมเนี่ยไม่ได้ให้ท่านในอำเภอมาคนเดียว
หนึ่งบวกสิบ
หนึ่งบวกสิบแล้วก็ท้ายที่สุดคุณต้องเสนอ one plan ของอำเภอที่คุณอยากจะทำเนี่ยให้กับคณะคณาจารย์คณะกรรมการรวมทั้งผมด้วยฟังแล้วกลับไปทำ เราก็เปิดโอกาสให้ท่านในอำเภอเนี่ยไปสร้างทีมอีกเป็นร้อยคนคราวนี้ก็ลงมือปฏิบัติจริง
ที่ในอำเภอมาเข้าเรียกว่าเข้าค่ายกันนะเข้าค่ายที่จะเคี่ยวกันตรงนี้เนี่ย
อ่าเข้าค่ายก็ได้
มีอำเภอไหนที่แบบมีโครงการโดนๆบ้างคะอย่างเช่น
โอ้เยอะเยอะอย่างเช่นอำเภอเมืองพิษณุโลกเขาบูรณาการทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังเนี่ยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกตำบลทุกหมู่บ้านให้มีกินมีใช้และขยายผลไปสู่การรวบรวมผลผลิตมาแปรรูปแล้วก็ทำการตลาดถือว่าอยู่ในเจ็ดสิบหกอำเภอเนี่ยตอนนี้เหลือสิบแปดอำเภอแล้วหรืออย่างเช่นที่ไซน้อยเนี่ยชื่อโครงการกิ๊บเก๋เลย
ชื่ออะไรคะ
แคร์คลองแคร์คุณการดูแลน้ำเนี่ยต้องดูแล
อุ้ย
วิถีชีวิตตัวเองไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเอาสารพิษสารเคมีลงไปในน้ำต้องไม่ทิ้งขยะต้องไม่ทำให้ลำคลอง สกปรกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปพัฒนาคน
โครงการในอำเภอที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงเนี่ย สุดท้ายแล้วชนะเข้ารอบกันในสุดท้ายยังไงแล้วเอาไปปฏิบัติยังไงคะ
คือทุกอำเภอเนี่ยต้องทำเพราะเราต้องการปลุกวิญญาณของนายอำเภอที่อยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานและเป็นนายอำเภอที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้เคารพนับถือพลังของการขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็น่าจะตื่นเต้นมาก
เป้าหมายปลายทางทั้งหมดตรงนี้คืออะไร
อยู่ที่พี่น้องประชาชนต้องมีความสุขเพิ่มมากขึ้นความทุกข์ต้องลดลงจนหมดไปเหมือนกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงมหาดไทยเราคือบำบัดทุกข์บำรุงสุข แล้วก็กระบวนการในการไปทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีเนี่ยในระดับจังหวัดกระทรวงมหาดไทยได้นำผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดมาลง เอ็ม โอ ยู กับ ยู เอ็น เพื่อที่จะให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเราต้องการทำให้ระบบ ของการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนของราชการเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเสียทีแล้วปีหน้าเนี่ยทางกรมการปกครองมีเป้าหมายที่จะต้องนำระบบอย่างนี้เนี่ยไปสู่ในอำเภอทั้งแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันก็จะยิ่งทำให้สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น มันกลายเป็นสายเลือดมันกลายเป็นวัฒนธรรม
ให้มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ
อยู่ใน ดี เอ็น เอ สรุปได้ดีครับ
ทั้งหมดนี้คือเพื่อสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องคนไทยนั่นเอง
ครับ
นะคะดีใจนะคะที่เราเห็นพลังของในอำเภอทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทั่วประเทศเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยวันนี้ขอบคุณท่านปลัดค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะจะพาท่านผู้ชมไปต่างจังหวัดไปดูการทำงานของนายอำเภอในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาความยากจนนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอท่านปลัดและดิฉันสร้อยฟ้าลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี